มันมีกินก็ดีแล้วหัวหน้าซ้ำ <laughs> บ้านข่อยบกไปแล้ว เอามากี้ข้าว หมกส้มเนื้อ อ่อมบักหอยจูบ จูบบักหอยกี้ข้าวบ่อิ่มเพิ่นว่ะ
มันจะอยู่แบบ
โอ้ยข้าวก็ติดมือ หมกเนื้อ แซ่บบ่ หมก20 บาท
เป็นเหล็กเข้า
ฮะ
หลายอยู่เข้า ซื้อสองซื้อหมกละ10 บาทสองหมกก็ยังบ่ได้ซ้ำอยู่
ยำนะ ว่าแซ่บดีเว้ยอ่อมหอย ใส่ข้าวคั่วลงจักหน่อยพอดี
ไปไหนเนี่ย มันดูด
กินเบิดเด้อเนาะ หลังจากบ่ได้กินข้าวร่วมพากันหลายมื้อ <laughs> สองมื้อหันพากันกินหยัง บ่ได้กิน
รสดีพุ่นว่ะ ดีมีแต่แนวเก่า
แล้วดีก็จะกินหยัง ขนาดเฮ็ดกินเองยังบ่รู้สิเฮ็ดหยังเนาะ แต่ละมื้อก็ได้
มีกับแกล้มแค่แน่อยู่
เนื้อกันกับแกล้มของพู้นแหล้ว กับแกล้มของมันเข้าท่า ถือลงไปสมองลื่นดีโพด <laughs> เมนูนี่มาเพียบ <laughs>
ว่าถ้ามึงบ่เฮ็ดเมนูพิสดารมากินนะ
บ่มีบ่
ช่วงนี้บ่มีเลย
ขาดตลาดบ่ <laughs> ของขาดตลาด
ของข้อยก็ฝนบ่ทันตก ตกมื้อนั้นตกค่อยๆหนึ่งบ่พอสิออก อาหารป่า ต้มยำปลาบึก แซ่บคือเก่า แซ่บแซ่บแซ่บ